แล้วกัน
ไม่ลืมเมื่อกี้พี่กุ้งก็บอกแล้ว เราต้องมีทุกเรื่อง พระแพงพระแพงว่าไงทรงผมใหม่วันนี้น่ารักมาก
คะ อ๋อขอบคุณมากค่ะพี่บุ๋มนะคะ
ครับ
ก็รู้สึก
ขยับขยับหน่อยครับ
อ๋อ
ดีค่ะ แล้วก็
พระแพงเอ่อก่อนพูดมายืนกับตีก่อนนะฮะ
ดีใจมากค่ะที่ถ่ายเสร็จแล้วค่ะเราก็ร้อนมานานแล้วก็ลำบากมานาน
เออ
คือหนูลำบากคนเดียวนะคนอื่นไม่ลำบาก
ใช้คำว่าลำบากทำไมครับ
หนูลำบากคนเดียวค่ะ
อ๋อโอเค
มาถ่ายละครหรือไม่
ไม่ลำบากคนที่โทรตามค่ะ
วันวันไม่เห็นลำบากเลยนอนอย่างเดียว
โทรตามพระแพงถึงไหนถึงไหนแล้วสงสารเขาวันนี้เขาได้พักแล้วค่ะวันนี้
อ๋อครับ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องน่าแปลกที่พระแพงจะนอน เพราะเขานอนทุกที่ เขามีทุกที่ ถ้ามีรูตรงไหนเขานอนตรงนั้น
เมื่อกี้ที่มันมาช้ามันก็นอนอยู่
หลับอยู่ <laughs> พ่อโถ
อย่าพูดอย่างนั้นสิ นี่เขาเตรียมตัวให้สวยแต่งนงแต่งหน้าทำมงทำผมมาแม่ต้องมีเหตุผล
อ๋อ ทรงผม วันนี้เห็นแล้วดูแปลกตามาก
เออ
น่ารัก น่ารัก
ทำไมในละครหนูไม่น่ารักเหรอคะ
ไม่น่ารัก ดูเหมือนเหมือนเด็กกะโหลกกะลา เหมือนพวกเด็กสกอยยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ตอนนี้เหมือนเหมือนนางฟ้าอยู่ในใจพี่
ขอบคุณมาก
น่ารักน่ารักน้องพระแพงสุดยอดของพี่เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ก็ดีใจนะคะ แล้วก็ดีใจแทนพี่ทีมงานทุกคนนะคะที่วันนี้ก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็เอ่อประชาชนชื่นชอบละครเรื่องนี้มากๆ แล้วก็พวกเราเองก็ happy ไม่มากก็น้อย
feedback ดีมาก
feedback ดีมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับขอบคุณพี่กุ้งที่ให้โอกาสแพงนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนที่เหนื่อยกับพระแพงและนักแสดงทุกคนนะคะ
อ่ะตบมือให้ตัวเองด้วยนะครับนะฮะ
ขอบคุณมากพวกพี่
ตบมือได้นะครับจะกินกันอย่างเดียวนะครับ
พวกพี่สุดยอดมากๆนะคะ ทีมงานที่เออ
วันนี้พี่จิ๊บก็มาพี่จิ๊บเป็นผู้กำกับคนแรกที่ดูแลพวกเราอยู่
วันนี้พี่จิ๊บมา วันแรก เขาพูดอะไรคะ
พี่จิ๊บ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 หนวดสวย
<laughs>
มองไกลๆนึกว่าเล็กคาราบาว
ไง วันหนึ่งละครวันอันเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของพระแพงนะคะ ก็เอ่อพูดได้นะคะว่าแพงก็สุดๆของมาเหมือนกัน
น่ารักน่ารัก
แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่จะให้เราพัฒนาต่อไป
ครับผม
เอ่อไม่ว่าจะเล่นเรื่องอื่นๆ ถ้ามีโอกาสได้เล่นแพงก็จะพัฒนาให้ดีกว่านี้ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับตบมือให้น้องว่าแพงด้วยให้น้องสาวอีกคนพูดดีกว่าน้องสาวอีกคนเป็นไงบ้างจ๊ะมีความรู้สึกยังไงบ้างนี่เล่นเป็นเพื่อนของ
เออ